สาธุการกราบกรม ปานมใสเหนือหัว ขอฝากตัวแฟนฟังผู้ที่ยังหนอฟังเรื่อง เสียงบอดีอภัยบางขั้นเสียงจางอยาฟ้าวนาย ผมคำแขนเด้อไม่ใหญ่ ขอเสียงมาฝากตอนยามหลานลองแม่นโอลำ หอบใจมาจากไฟกำ เข้าสู่เสียงวิหก หัวหน้านกพงศกร เพื่อนอ่อนซ้อนเข้ามาสวน ตามขบวนหมอลำเรื่องเมืองอีสานวาดขอนแก่น ฝากหมอลำเงินแสน เสียงวิหกซื้อไป ให้จำมันแม่นอย่าลืมเอ้ย เอ้ย แฟนแฟน เอ้ย
กิจวัตรในวันนี้ เปิดร้านคือทุกปี ลูกค้าเขาดีเป็นตานาย
บ่แม่นดอกย้อนว่าหมอนวดดีหมอนวดไฟใช่ดีสะดอก
อืม
แมนอยู่ติ
แม่นล่ะเนาะแม่นบ่เฮา
แมน
อ้าวเด็กๆฟังทางนี้
ครับ ครับ
บัดนี้สิเป็นปานประซุ่ม ในฐานะที่ซ้อดักแด้นี่เป็นเจ้าของซ่องอาบอบนวดแห่งนี้
ครับพ่อ
แมนจ้ะแม่จ้า
การเที่ยวที่เป็นจังสี่อย่ามีใจให้แขกเข้าใจบ่
เข้าใจครับป้า
คิดที่เป็นกะลีอย่ามีใจให้แขก
ครับเจ้
ไอ้มานพน่ะจำไว้เด้อ
มาหาเงินเอาเงินเขาอย่างเดียวจะไปรักใครเขา
แมน
อ้าวหนูหนู เอาไม่ไม่เขาบ้างกันนะ
เขาแต่งตัวแล้วไปแม่
แต่งตัวแล้วไป เราต้องทำงาน
แล้วแล้วค่ะแล้วแล้
ช่วงนี้
ว
เรียบร้อยแล้วค่
ช่วงนี้
พร้อมรับ
ะ
เขียว
งานแล้วค่ะ
ใส่เบอร์ให้เรียบร้อยลูก
ใส่เบอร์เรียบร้อยแล้วค่
อืม
เดี๋ยววันนภาเบิ่งเองค่ะแม่
ะ
บางบางละบางละผ้า
คะ
ขานซื้อให้เรียบร้อยมาครบบ่
น้องเจนนี่หมายเลขหนึ่งนี่แม่
ค่ะ
เจนเจนนี่หมายเลขหนึ่งเอาเบิ้ง
สุดกะงามพอดีแล้วแม่คะเอาแม่มันสั่นอีกจักหน่อย
เหมาะจังสันถึกแล้วเอาขึ้นจักชุงชุงยังสันถึกแล้ว
แมนบ่แม่
แม่นแล้วแต่แม่เห็นมาก่อน
มันสั่นยักแมนอยู่ค่ะนมนี่มันต้องเฮียๆจักหน่อยแมนบ่แม่คะ
นมดันขึ้นบ่ดันเกาบักนุ่นยัดเข้าไป
หมายเลขหนึ่งพานจ้ะน้องเจนนี่
เออหมายเลขหนึ่งผ่านค่ะ
น้องเบล ได้กินข้าวบ่ลูกหลามื้อนี้
กินอยู่ค่ะ
กินอยู่กินหลายๆเด้ออีหลากินได้หลายนี่เสือนี่ต้องยับลงไปจักหน่อยนึง
อืม อุ้ยเหมาะสมเหมาะสมขายดีแท้
แม่นยับลงไปจักหน่อยนึงงามคักแม่ลูกสาวแม่มีแต่ผู้งามๆ
งามงาม อีหลาทำตัวดีๆนั่นลูกนะ
ฟ้าใส
ค่ะเจ
เอามื้อนี้คืองามคักแท้
กับพร้อมรับแขกเนาะจ้า
ปาดบ่แม่นสิได้แขกหลายอยู่ติแม่มื้อเนี่ย
ฟ้าใส เวลาเธออาบน้ำเธอล้างซ่องคอดบ่
ค่ะซ้อ
ต้องล้างนะหนูเขาออกไปสี่หา พันหาสองพันไปแล้วไปงางขาน่ะเหม็นเป็นแห้งตายมาได้นะจ๊ะ
หอมอยู่แม่
อันนั้น ร่างเรียบร้อยแล้วค่ะซ้อ
เออ
หอมคัก
เราเป็นทาชีพนี่เขาต้องรักษาภายในให้ดี
ค่ะ
พวกผู้ชายเช่นกัน
ไปขึ้นไปเทิงๆเลย
เวลาแขกมาทำการนวดกันแล้วหน้านวดบริเวณงามขาเขาดูดูนี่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 
มาเร็วๆ
เอา
นี่วิธีนวดสิบอกให้
ขึ้นไปรอรับแขกอยู่เทิงๆเลยสาวๆ
เวลาแขกมานวดนวดขาอย่าไปนวดทางเงินนวดบริเวณนี้
เอาเป็นยังก็ได้หนวดขาล่ะ
เอาบริเวณนี่มันมีสายประสาทหลาย
โอ้สายประสาทหลาย
เฮ็ดให้แขกมีความรู้สึกทางเพศนั่นแหละคือเขาสิได้เงินเพิ่ม
เอา
ไม่เฮ็ดจังใดครับเจ๊
กระสันเขาบออบเฮาดิ
เฮ็ดจังใดครับ
นี่นี่บีบมองนี่
เด้
นี่บีบมองนี่เออเนี่ยบีบบีบบีบ
อย่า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 ขึ้นมาไกลกว่านั้น
บีบไปเรื่อยๆ
เออ
เดี๋ยวเขาสิมีความรู้สึกมันบอกคอแค่มานวดอย่างเดียวเขาสิออบเขาพร้อมเข้าใจบ่
ครับ
ท้องมันก็สิได้เส้นไงก็นี่
ครับ
นานี่นาเกี้ยวเขาแล้วซ้ำมะน้ำแขกอาจสิมีเงินหลายก็ได้
แม่นบ่แม่
เป็นยังเป็นยังแขกก็สิมีเงินหลาย
แมน มาละพา
จ้าแม่
เธอดูแลแขกให้ดีแล้วกัน
จ้า
แม่ขอสั่งเธออีกนักหนานะ
สั่งหยัง
เธอจะทำตัวหึงหวง ผัวเธอมากเกินไป
เอากับวันละผ้าหักของวันละผ้าเนาะแม่
กะฮักกะวายุบอกแล้วเวลาทำงานคือทำงานเลิกงานเขาก็ไปนอนนำเธออยู่ดีเขาสิไปออกไปยังเลี้ยงเขาขอให้ได้เงินมาจุนเจือครอบครัวเราเข้าใจบ่
จ้าแม่จ้า
ดูดีๆนางแต่งตัวดีๆ
เฮ้ยไปเพื่อนๆเว้ยเดี๋ยว
ไอ้มานพก็จะไปหาสลอแสแหลกับผู้อื่นนะ
โอ้ยบ่มีแน่นอน
ข่าวว่า เดี๋ยวข่าวว่าบาเปิดไม่ใช่ดิ
มันสุดยอดเด้นี่
เอาแม่ แม่ลูกค้ามา
เนี่ยบาร์นี่เดี๋ยวบ่ธรรมดาเด้นี่
ข้ามาลาลูกค้ามา
แมนบอ
บาร์นี่เป็นบาร์เปิดใหม่เจ้าของบาร์นี่งามสุดยอดว่าเป็น
เปิดไหม
แขกเขาเลยดิ
นางฟ้าพุ่นเด้
ว้าว
แขกมาแขกมา
ซ้ำบ่หนำ สาวสวยสาวเสิร์ฟสาวออฟมีแต่จังซีเลยเพื่อน
อุปาทอีหลีวะเพื่อน
แต่ แล้วก็ที่สำคัญนะ ผู้ชาย ที่ว่านั่งดิ่งนั่งแขกนั่งดิ่ง
ลุกลุก
มีแต่ผู้รอๆซ้ำเพีย
ฮะ
ตัวต้อนรับแขกละ
ซ้ำ
เฮ้ยมันบ่เกี่ยวกับเฮาดอกมั้ง
อืม บ่เกี่ยวป่ะ
บ่เกี่ยว
เขาต้องหาสาวสวยๆเท่านั้นเว้ย
<laughs>
บอกน้ำเจ้าของร้านด้วย
สวัสดีค่ะเฮียค่
สวัสดีครับ
ต้อนรับแขกลูกหลา
ะ ค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อุ้ ย
ฉันต้องได้ตัว
ป้าดเฮียคือแต่งตัวรอแต่ค่ะ
โอ้ยมันแน่นอนอยู่แล้วครับ
รอ เออ
เออ เป็นเป็นแต่กระเป๋าหนักเนาะค่ะ
อุ้ย บ่หนักธรรมดาครับ
ของฉันจ้ะ
เงินหลายเงินหลายล่ะ
เงินหลายเป็นบ่แม่
แบกว่ามันก้อนหินมันหนักกว่าสั่นครับ
ป้าดแม่เงินหลายพอแม่
เงินหลาย
อยากได้คนไหนเชิญเลือกได้ตามสบายเลยจ้
โอ้โอ้โอ้
ชอบผู้ใดเลือกเอาเลยจ้า
า
อ่าขออนุญาตปรึกษาเพื่อนก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
ปรึกษาเลยจ้า
เพิ่นปรึกษากันก่อนแม่
สมศักดิ์
ไม่หนัง
จัดการนะลูกนะ
เอาไหน
จ้ะ
เดี๋ยวแม่สิไปยืนอยู่ฟังคุณ
ฉันต้องได้แน่ๆเลย
แต่งตัวให้เรียบร้อยเลยนะ
เลือกได้ตัว
เอา
เป็นตาทองหลายเด้
เอามันเป็นโอกาสดีหน้าที่ท่องของเฮาแล้วโตต้องเลือกเด้
กระเป๋าต้องหนักแน่ๆแล้วค่ะ
หนัก
มือนี่เฮามาเที่ยวเฮามาเที่ยวเฮามาออฟเด้เพื่อนเข้าใจปะ
เจ๊
เอา
เพิ่นปรึกษา
มา
สมศักดิ์
กันอยู่
ทำลายเงินเงินเราเยอะเงินเราเยอะ
เอ้ยละลายเงินอย่างเดียวเรา
ไป
สมศักดิ์สมพี่สมน้ำสมเนื้อตัวทางเขาอยู่นี่เดี๋ยวเขาไปเลือกผู้สาวให้จะเข้าก่อนนะครับผม
เข้าใจปะ
เลือกจ้า
เรียบร้อยปะค่ะเฮีย
ครับเรียบร้อยครับ
เชิญในร้านเลยค่ะน้องเจนนี่ค่ะเฮียค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ปาดเซ็กซี่หนาเจ๊ะเหลือเกินซื้อมาจากไหนครับ
สวัสดิ์กุลธิดาค่ะ
กุลธิดา
แมนค่ะ
อุ้ย นี่เหมือนผู้หญิงตัวเล็กๆเหมือนผ้าผ้าใบใช่ไหมครับกุลธิดา
จักตัวเล็กใส่บ่
ชอบไหมคะพันห้าทำได้ทุกอย่างค่ะ
ถึกใจบ่ค่ะเฮีย
พันห้าทำได้ทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่างค่ะ
ขอโทษนะครับผมไม่ชอบคนเซ็กซี่ครับ
อ่า
ไว้ก่อนนะครับ
เขาบ่มักคน
บอเธอกับ
อุ้ย
เซ็กซี่
ฉันนี่แหละ
เบอร์สองน่ารักจัง
สวัสดี
เฮ้ยเฮ้ย
คนนี้มักแท้ๆแม่คนนี้มัก
เฮ้ย
เชียร์ลาเชียร์เชียร์ลูก
แท้ๆ
อันเจ้าของซื้อว่าจังไหนครับ
ซื้อผ้าวินี่ค่ะ
ภาวินี อุ๊ย เหมือนเราเคยรู้จักกันเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยชัยชนะ
อุ๊ย
ชัยชนะ
น่ารักอ่ะ
ชัยชนะ
ฮะ
จงนะเด้อจงนะเด้อ
เฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น
เอาวะค่ะคนนี้
อุ๊ย
เอาเลยล่ะเอาเลยพันหาพันหาค่ะโรงแรมบอกเอง
อุ๊ย มีแนวตอบสนองถ้าก็จุ๊บเลยก็แล้วกัน
เอ้ย
เอ้ย
เออเออเฮ้ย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 ออกนะออกตาวะ
แต่ว่าเจ้าของหีเขี้ยวโพด
นี่เอา
เอา
เขาบ่ค่อยมักบันไดขอโทษนะครับเด้อ
บอกให้สงบสงเงียมแน่ลูกๆก็ได้
ต้องฉัน
หีเขี้ยวบ่มักวะ
อาจารย์
เฮ้ย
อาปาด โอ้น้องฟ้าใส หมอรับเสียงวิหกเป็นมาครับ
เอา คือหูจัก
โอ้ผมติดตามเสียงวิหกตลอดเลย
อืม
ที่นอกร้องเพลงอ่ะ อดีออก อดีออก อีอะอะอะไออีอะอะอะไอแล้วก็อีกเพลงหนึ่งเพลงอย่างก่อนนะครับผมจื้อว่าได้
เฮ็ดคือเถอะวะ อันอันแม่นอันนี้บ่จ้ะเสียบเข้าดังจึกอ้อย
ไอ้ไอ้
แม่นบ่คะ
ไอ้แมนครับ
แต่คือหู
เฮ้ย
โอ้ย
จัก
เขาละมัก
ชัยชนะ
แต่ว่าอันเรื่องนี้นั่นนะอย่าไปบอกไผเด้อว่าข่อยเฮ็ดงานอยู่นี่ข่อยท่านได้บอกทางบ้าน
ติดแขกติดแถวไหม
อุ้ยผมมาบอกดอกผมมักตัวบักคักเลย
ท่านได้บอกผัว
ครับฮะ
ท่านได้บอกผัว
นั่น
ว่าท่านได้บอกผัว
มึงจะปากเลี้ยงผัวบอกว่าอยู่นี่โสดเบิด
โอ๊ยบ่ โอ๊ย บ่แมนค่ะ
โอ้
บ่บ่ท่านมีผัวจักคนดอกจ้ะเฮีย
<laughs> หลุดปากซื่อๆค่ะบ่บ่ได้ท่านได้มี
ก็ถ้ากระทองก็
ชัยชนะ
ก็ต้องขอพานนะครับ
สนใจบ่จะคะ
สรุปได้สาวไปเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
พวกเขาถ่าเลือกได้ไหม
บ่ถึกใจว่ะเพื่อน
บ่ถือใจ
บ่บ่ถือกอีกติค่ะ
เออ
ว่าถือใจบ่เฮีย
บ่ถึกใจครับ
เอา
โอ้ยตาย
โอ้ย
มันเหลือกมากเถอะ
น้องๆเฮาผู้หญิงก็มีซ้ำนี่เด้อค่ะเฮีย
น้องก็งามอยู่ครับแต่
เนาะ
ค่ะ
ว่าผมบ่ถึกใจครับ
มีเด็กๆหลายเรียกไผอีกคะเอออันฉันก็ว่างเลยค่ะฉันก็ออบคือกันค่ะ
โอ้ยบ่เอาครับ ขันมักผู้เฒ่าก็แบบแม่ยี่เฮือนเท่านั้นล่ะ
คือว่าจังสันเนาะบัด เอา
เอาแม่
อันนี้กระเป๋าอันนี้กระเป๋าอันนี้กระเป๋าเอา
จีแล้วก็หัว
ที่เอาผู้ใด
เฮียแล้วก็หัวกันวะ
เอา
อีหาม
เอา เฮ้
เอา เฮ็ดหยังก็ได้ตามใจเจ้าของแม่นติมื้อนี้มาเที่ยวแหม่ฮือ
เมียมึงจะเนาะ เสีย
ครับ
คือเป็นจังซั่น
เอิ้นไผอีหามึงวังหัน เอิ้นซ้อติ
<laughs> บอแมนครับ อุ้ยก็ว่าห้องสอด
จักแล้วเนาะเอิ้น
นาเกลียดปานนั้น
ผู้
ว่ามันเอิ้น
หรอครับ
นี้มักบ่ค่ะเฮีย
เจ้าของร้านว่าอีหามึงซ้อละตกใจเล็กน้อย
มัก
บ่แม่นครับผู้ห้องผู้สาวว่าอีหลา
จ้าโอ้
อุ๊ย เจ๊ค่ะ
สมศักดิ์
ไม่ยัง
อืมเอาใจบ่ไหวแล้วเฮ้ย
อดใจยังบ่ไหว
แม่
มึงอย่ามานะ
อืม
อย่ามานะ
อืม
อีหลีนี่
อีหลี
เอา
มึงยางมาเบิงน้อยๆก็ได้
ปากอีห่านี่คือบิดออกบิดออกจังสันปะเนี่ย
อีหลี
เฮ้ยมึงบ่เอาใช่ชนะ
ฮะ
ว่าแมนล่ะ
มึงจะเอาอีหลีบ่
อืม
ว่าแมนแท้ๆ
โอ้ยหนอตายแล้วบัน
อีฮาในไหนก็ในได้แล้ว ไม่ได้แล้วล่ะ
เอาเมีย
เปิดเผยตัวตน
เอา
ฉันคือเซเลอร์มูนค่ะ
ว่าแล้ว
โอ๊ย
สมศักดิ์เร็วเข้าเร็วเข้า
ไม่เนี่ย
เอ้า บ่ใช่ตี
ตัวจะเป็นตัวก็เป็นผู้เดียวตัวที่เหล่าเว้ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเสีย
เออ ครับ
ยังเหลืออีกผู้หนึ่งอยู่
เสียเป็นเกย์หรือกระเทยคะ
อุ้ยอย่ามาเป็นเกย์แล้วค่ะรุ่นนี้ละใส่โบแดงละเป็นกระเทยค่ะเป็นผู้หญิงค่ะ
โอ๊ยตายวายกรีดเพิ่งเคยเห็น
อยากได้ผัวค่ะเจค่ะ
ว่าเป็นหยังจ้าลูกๆหลายค่ะที่เรียกเลยค่ะมิตรบักหาสิบหกทั้งนั้นเลยค่ะ
อ๋อ เฮ้ย มึงจะกูเช็คเลยเหรอ
อย่าเฝ้า
หาสิบหกทุกคนค่ะ
อุ๊ย เจค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงเจนี่
สงสัยเพื่อนสีบมาขึ้นจะขวาง
หนูว่า ถ้าเสียคนนั้นน่ะว่าเลือกหนูนะคะ
โอ้
ยังเหลือเสียอีกคนค่ะเจค่ะ
เมียน
เบิ่งทองเต็มแขนเต็มมือ
พี่คะ
ดูแลเฮียดีๆนะเจน
สนใจหนูไหมคะ พันห้าทำได้ทุกอย่างค่ะ
ยั่วลูกลายั่วเขาไว้ยั่วเขาไว้ลูก
สวยสุดในร้านล่ะค่ะเฮียค่
สวยที่สุด
ต้องได้
ะ
ในร้านแล้วนะคะ
แน่ๆเลย
กูไก่ผู้หญิงเหรอกูขนขิ้งลุกเหรอตัวจะเป็นแม่มันหยังกูจะถอดเขียวตบหนาเอาเด้นี่
นั่น อืม
สันดาน
ตาย
มึงเอาบ่แขวปอบกูจะถอดตบหนามึงเด้
คือว่าจังซัน
หนี
สรุปมานำกันนี่เป็นเบิร์ดตัวนี่
ขี้เดียด แห่งสันนี่ฝรั่งกูแห่งขี้เดียดมึงเอาบ่แขวกูฮะกูถอดตบหนามึงเด้นี่
โอ้ ว่าเป็นอย่างค่ะเฮีย
ขี้ขาเขา
วันละผ้า
ไม่หยัง
จ้าเมีย
แอบแม่นหาพองบ่ส่วนสูงส่วนแน่เพื่อน
เชี่ยแขกลูกลา
อ๋อ
ใส่มาสั่งตึกใบยกบ่ซุ้มพี่ปอบ
หามือ
เฮียมัก
สมศักดิ์
แบบใดเลือกเลยค่ะ
กูเลือกมาเกือบ
แบบไหน
เอาแล้ว อีปอบเมือง
ใช่ไหม
มึงคิดมาเรื่องไหนเรื่องไหนมาสิมอมยุติ
อ๋อ อีห่าเมื่อกูเห็นมึงเก๊กแม่งกูประกาศเห็นน้องหัว
เย่
เฮ้ยกระเทยเถ่า
คิดว่าเฮาแต่งตัวละลอเฮาสิเป็นผู้ไทยบัดตีบัดตีบัดตี
ใช่ไหมใช่ไหม
เสียใจเด้อเว้ย
เฮ้ย อุ้ยอีห่ากู
มึงบ่เห็นตีผู้สร้างปัญหาให้เฮาหั่นน่ะ
ผู้ใด
บอดโนกับบอดหนู
สร้างหยัง
มึงเอาเบิ่งได้เป็นหยังเฮารอปะนี่ ให้แต่งตัวเป็นแต่กระเทยเป็นแต่ผู้หญิงอยู่นี่มึงจะได้เศร้าเป็นพระเอกแล้วกูเบิ่งอยู่นี่
อีหลี อืมกูละอุกอังไห้เว้ย
เห็นบ่คือน้องบ่
มันละเป็นตัวตนเว้ย
มันบ่เป็นตัวตัวแนวเด้อ
อีหลีครับเพื่อน
มักน้องๆบ่ค่ะ
อีหลีครับผม
ไอ้บัตรซบจริงๆเฮีย
อีหามึงเปล่าเรียก
ว้ายว่าไหน
ไปเร็วๆ
เอาสิเด้อ
เอาอีฮา สูสองคนเป็นกันให้ก็กูนี่ตี
อย่าปาก
นี่
เอาเมียขอยถามเนี่ย
เฮ้อ
จะเป็นท่อมเท่าตี
ไอ้จะมาสร้างเว้าแล้วกระเทยคือสูล่ะคือจังสี่ร้านฉันฉันเป็นเจ้าของร้านฉันเป็นมามาสร้างเก่า
ตี
เดี๋ยวนี้แม่ยิ่งกับมีผู้ชายแห่งเลิศเลอเปิดเผยถ้ามาผู้ชายแม่นบอกคะ
โอ๊ย
จ้า
ร้านฉันนะคะมีแต่บักหาสิบหกล้วนๆ
ว้าย ขาโต้ยบอกขาสิบหกนั่น
บ่แมนเส้นวัดรอบค่อย
โอ้ย
เลือกเอาได้เลยอีหลี
ตายห้าตายโหง
สมศักดิ์
เสียกู
ขา
สมศักดิ์
ค่ะโอสิโตโปปากกันอีห้าแดกซีนมึง
เอ้า
สมศักดิ์มาตะพอมึงใส่ เรียนเรื่องไหมกูเปลี่ยนซื้อไหมแล้ว
ว่าจังไหนสั้น
ไอ
แค้วคาคอเหรอ
ยังสามารถเกตท่องฮออยู่นี่เด้อ
โสระยา
โสระยา
จ้า
อุ้ยชื่อน่ารักกรุบกริบกุลุกุลุย
โสระยากระใจบ่
อิลีหวา
โอเค
เอา
โสระยาไก่คุกนะบ่รู้จัก
โสระยาไก่คุก เอาจากไหนสมศักดิ์บ่นี่
ฮะ
เอาจากไหน
โอ้ยกูสิตัวโป๊เขียวเด้ออีห่า
ว่าจังใดเนาะค่ะ
ใช้ชนะ มึงกันเลยลุยเละตัวมึงสิไปย่อมแพ้ไอ้หยัง
อีภาคต่ำแปนมึงเอ้ย
แม่นหยังอีก
ในเมื่อมึงเปลี่ยนเป็น หยังเกาะ
โสระยาอี
โสระยาแล้ว
เออ
กูก็ต้องเปลี่ยนเป็นซันชัยเร่าร้อนเหมือนดวงอาทิตย์สิคะ
ฮะ
ซันชัย
มวน
หยังเกาะ
ซันชัยดวงอาทิตย์ไหมอีฮา
โอ้ยน่าคือพักกระจาย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษค่ะเจโสโคโอ้โอ้
ยตบโป๊ปาก
อโสระยา
เท่ากูกับบ่เรียกได้นี่
สนใจเด็กคนไหนเลือกได้เลยนะคะ
โอ้ยโสระยา
อะไร
เดี๋ยวรอเพื่อนเช็คก่อนนะคะ
หนีอีหาตากูก่อน
ไอ้ อย่า
กูมาก่อน
กูเถ่าก่อน
โอ้ย อีหามึงกูผู้ใหญ่กว่ามึง
ผู้ใหญ่กระซามกูเถ่าก่อนมึง
กระซ่างกูอ้วนกว่ามึงกูเลือกก่อน
บ่ต้องเถียงกันจ้าบ่ต้องเถียงกันได้ทุกคนค่ะ
ได้ทุกคนจ้าเด็กเขาเพียบ
อีปอบไปก่อนกูรด
หลายคนอยู่ดอกอีฮา
มึงเอาบักง่ายๆนี้จากกูเด้อ
สาธุเด้อ
กูน่ะเสียงหอดดวงอีปอบ
ขอให้สันชัยได้เจอกับชายในรักด้วยเถิดหนึ่งสอง
นั่น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยฝากคอชัดๆเลย เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เนี่ย ไปอีกแล้ว
ลงหัว
เป็นไงครับเจ
มันเผาคักๆเลยค่ะ
ของ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเอาไว้เลือก
ของ
โอ๊ยโอ๊ย ฉันใช้เลือกมาถูกเลย
อันนั้นแห้งเด็ด
ว้ายว้ายโสระยา
อะไร
มันสู่มือฉันมันสู่มือฉัน
อย่าอย่าเถอะคนนี้ฉันขอ
อ๋อเหรอ
มันตอดมันตอด
ไม่ อันนี้โอเค พูดสุดท้ายแล้วนะพูดสุดท้ายแล้วนะ เอ้า ปอส
ว้ายเป็นหยังเป็นหยัง
ใหญ่กว่าหมูใหญ่กว่าหมู
กูจอง
มันบอมันบอเป็นขาครับ
ฮะ
มันบอเป็นหำครับ
เป็นยังสั่น
ขาครับ
ว้าย
อีปอบไปก็จะเป็นโจกบ่มีตา
จับให้
มันกับเบิ่งในใจสัสีมีหำน้ำมูอยู่สมบ่ที่บ่ท้อได้บักมีนี่ตี
เอาจังสี่โสระยา
ไม่หยัง
ใช่นุ่นดวงใจของฉัน
อะไรอีก
โดดจะน่าเลือกครูแล้ว
โอ้ยรถ
<laughs>
ได้ระบอเสีย
อีแห้งโหบมึงเสิร์นมาคือจังหมาแดกแฟบนี่อีปอบ
อ๋อ มึงกับ
เสิร์นมาซะแตกหยัง
นี่กับผ้ากูเกกอยู่สั่นกูยัน
เลือกกันแล้วมูนะเดี๋ยวเลือกขนาดนั้นเดี๋ยวซะแตกแดกปอด
เนี่ย
มันหยังอีก
เนี่ยคนเนี้ย
โอ้ยหานี่ใจตรงกันกับกูเลย
อย่า คนบ้าคนผีทะเล
เอา
คนห้าสี่
เจ๊เลือกผมบอกครับ
ครับ อุ้ย
เลือก
กูได้ลูกค้าแล้วเว้ย
ลูกค้าซื้อวะ
สู้นะเตรียมตัวรวด
หนี อีปอบมึงถ้าเห็นผู้ชายลาลีกลาลีกูสิตีนเคี้ยเด็กใกล้มาเตะเหรียญก็จังลูกฟุตบอลอยู่เด้
คนโสดจ้า
มาแล้ว
ไปผู้น่า
ไปเลือกเอาอีห่ามึง
ผู้ชายอะไรล้อหล่อล่อล่อหล่อขี้แตกขี้แตนอันนั้นทอแขนหรือเปล่า
ทำเขียนมาแล้วครับ
อันนี้ทอแขนหรือเปล่า ไม่ใบบ้างแน่
เอาไผ่
จับกับว่าดิ แล่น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 
เฮ้ย ถือใจคักอีภาคต่ำอยากมึง
เฮ็ดจังไดกับบ่ถึงแม่สู
ว่าตุกเฮ็ดคือ มึงก็คือคนกูอีก ว่าจังไหนเพื่อนเอาแบบใดเอาแบบใด
เสียแบบไหนก็เลือกนะคะ
เฮ้ยใช้ชนะโอบาเมียนใช้ยา
รับป่ะครับเจ๊
สัญชัย
โอ้ชันชัย
นี่เจ้เจ้
แม่นหยัง
เด็กฉันนี่นะฉันเป็นเจ้าของซ่องคันได้ลงจีบผู้ใดแล้วฉันคิดเป็นวินาทีนะคะสิมาเรียกโยกโยกฉันคิดเพิ่มนะจ๊ะ
แม่แม่คิดเงินเพิ่มโลดจ้ะ
อย่ามาคว่ำหน้าคว่ำหลัง
เฮียเราเป็นตา
เจ้าของ
ครับผม
เจ้าของรับงานเอ็นบ่กูถามก่อนแป๊บหนึ่งกูถามผู้ชายก่อน
รับครับผม
อุ้ยเจ้าของรับจังไหนอุ้ยตายไหวกี้ถูกเพกอะ
รับงานเอ็นซีไปเห็นยังครับให้นวดบ่ครับ
ค่ะ
คันนวดในห้าร้อยครับผมแต่ว่าติปนี่พันหาเด้ครับ
อุ้ยไม่มีปัญหาค่ะอืมแต่ว่า
ยังครับ
เพื่อนมึงว่าไปก่อนกูว่าท่านได้วะ
อีปอบเอ้ยตากูบอกกับมาแย่งกูบอกเลยเลื่อมซ้ำแม่นบอขี่ขาขี่คอ
บ่ลืมกูอยากมึงบ่เบาเร็วๆกูสิได้เบา
เอาแบบนี้กูสิบอกมึง
รับป่ะครับเจ๊
ในเมื่อมาถึงลานปันนี้แล้วมาบรรเทาความสุขปันนี้แล้วกูขอเหมาสามเลยแล้วกันนะฮะ
ตามใจเพื่อนเลยค่ะ
กอดเจเลย
เอาสามเลยป่ะครับ
เอาสามเลยมันขึ้นจังเขาต้มมันไปเลย
อืมจะขวางยังไงมูก็ได้มูก็ได้บุตรซ้ายแล้ว
ครับผม
คันเขาอะจะจ้างเจ้าของไปงานนอกอะอยู่บ้านเขานะอยู่บ้านเขามีบุญบังไฟนะ
ไปงาน
คอยอยากพาเจ้าของนะไปเที่ยวบุญบังไฟจะได้เจ้าของจะคิดจังไหนเหมาเหมาเหมา
นอก
สถานที่ข้างนอกบ่ครับต้องมีค่าเสียเวลาเด้ครับผม
ค่ะ
เหมามือหนึ่งกะห้าหมื่นบาทครับผม
ว้ายบ่มีปัญหาค่ะเพราะฉันรวยค่ะเพราะฉันรวยค่ะเพราะฉันมี
แล้วแล้วแล้วพอนุ่ม
เพราะฉันมีหน้าหลาย
แล้วพอนุ่มรับเท่าไหร่กันคะ
เอาสองพันครับ
สองพัน
ครับผม
แล้วพอนุ่มเท่าไหร่กันคะ
เอาหน่อย
สามพัน
หาพันครับ
เหมาะสมจ้า
นี่อีใช่ยาทั้งเหมือนแสนหาเธอเป็นผู้ใจนะคะ
ฮะ
แสนหาเธอเป็นผู้ใจนะคะ
แสนหา
ค่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะเพราะฉันรวยค่ะ
ให้ให้ให้ตีบน้องเขากรุ๊บกิ๊บกรุ๊บกิ๊บนะเข้าใจป่ะ
แปลว่าเจ้าของรับปากเขาเลยมันบอก
แม่แล้วครับผม
ไอ้มานพ
นี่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 แม่บอกจักแต่จักหนเดียวเวลาต้นอาเชกมาแสดงอาการจังสิบ่ได้
เขาสู้ไอ้มานพกลับบ้านไหมแม่
ชวนมันก็มาเป็นอย่างเขาไปทำงานเวลาทำการงานสิบอกว่าจะเสียจากฟัง
นี่
เชิญตามสบายค่ะ
นางชนีน้อยหอยสังโซโลเซเลจริงๆเขียวหล่อนเป็นอะไรกับเขาเหรอ
อันอันเจครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจไปถากระมูนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตคุยธุระแป๊บนึง
ได้ค่ะ
ครับเจไปถ่ายเลยนะครับเจไป
ไป พูด
ไป
โอ้ย
ไปไอ้มานพไปเขาเด้
เจ้าของเงินหามือนั่นใส่ได้เดือนหนึงพอดี
จักเขาสิพาไอ้มานพไปใส่
นี่นี่
กลับบ้านให้เจไปเบิ้งน้ำกระไดมูกับบักลายแม่เจ้าของน่ะบ่ต้องงอนดอกเขาเจ้าของคนเดียวเจ้าของละ
แม่ไม่ชอบ
มันถือยี่หลี
งานคืองานเข้าใจบ่
ให้มันถืออีหลีโลด
ไอ้มานพไอ้มานพสัญญาด้วยว่าถ้าไปน่ะบ่มีหยังเขาแน่นอนเลยนะ
ตายยังไป
เจรับประกันได้เลยไหมว่าเจครับ
แน่นอน
เจก็สิไปน้ำบ่มีปัญหาแน่นอน
เดี๋ยวแม่สิไปไปไปน้ำเองเลย
แม่เบิ่งดีๆเลยเด้
เจ้าของ
มานพทำงาน
บอกแล้วไปนี่
โอ้บ่แล้วแหละครับผม
ลิงขั้นไป
โอ้ยถอยกันนี่เนี่ย
โอ้ยโอ้ย
เบิ่งเอากันดีๆเด้
ครับผม
อย่าให้มีอย่างเกิดขึ้นนะแม่
ครับบ่มีบ่มีครับรับรับลูกค้าซื้อๆครับ
กลับมาให้อยู่รอดปลอดภัยเบิดทุกคนนะ
ครับผมได้ครับ
ใช่มานพนั่นโตดีเลย
เด็ก
ๆครับ
เบิกถงยางที่มาดาม
เจ๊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 ครับโอ้เจ๊เจ๊ขา
ค่ะ
หมูหมูหนูมากว่าเรียกแขกได้กับผู้ชายเบิร์ดเราบ่เจ๊
โอ้ยยังเหลือจ้า
ยศใสคะ
ฉันเองค่ะ
โอ้ยรุ่นนี้จะกระจะกินนี่ยังอะละ
อะเสือเสือคะเสือ
มายังครับ
อ๋อคือเด็กๆหมดแล้วนะคะ
ยังไงครับ
ไอ้ไอ้มีมีฉันน่ะเสือเอา
ว่าเอาผู้เฒ่าครับไปก้อนนี้ สูมานี่กูจะบอกอย่างไรสูปังเหลือ
ผู้ใส่ใส่ส่วนสูงสูง
เหลืออยู่บอกผู้ใต้นั่นฮัน
มาเดือทางนี้แล้วก็เห็นมอดีกว่าอีอ่อง
มาสูกูเก็บกดบัตร ตุ๊กกระเทยเท้า เอาเบิดแล้วเอาเฮาจะเอาอย่างละสัว
อะไรอ่ะสลอสแลจริงเชียว
พวกฉันจะเอาผู้ใดล่ะคะเจ๊
เอ้ากันนี่เดชท่านนี่เลี้ยงหลับสาบอยู่นี่เดี๋ยวพวกเธอเอาทำไมครับผม
พวกข่อยบ่มากชาตินี้
เอ้าบอกอยู่นี่ซุกก็เป็นคือกูตี
โอ้ย
แบ่งเอานะพี่โสระยะด้วยนะคะ
บ่ได้มาแบ่งครับกูเดี๋ยวกูกินบ่อิ่ม
เจ้าเป็นเก๋บ่ยาย
ฮะ
เจ้าเป็นเก๋บ่
เก๋แม่มึงตีบแม่เขาตัวนี้ ว่าไปเราหาพอมึงบอกสันดาน
ตะลุบทุกข่อยได้บ่นี่
โอ้ไส้แม่มึงอะไรเบิ่งส่วนสูงนี่ให้กูหัวกูอีก
ดูว่ามีเกือบใจไหม บ่เอาดอกแต่นี่นั่น
ตกลงออกกันแล้วบ่แล้วแม่นบ่คะ
ได้ละค่ะ
จ่ายเป็นเงินสดบ่บ่บ่ใส่โครงการคนละเครื่องได้ค่ะฉันต้องการเงินสด
ฉันไม่มีเงินสดค่ะฉันจ่ายพร้อมเพย์ได้ไหมคะ
โอ้ยไม่มีฉันไม่ฉันไม่ชอบมันเพ
ฮะ
ฉันไม่ชอบมันเพเพพังๆฉันไม่ชอบ
เจ๊เจ๊ยังไงเดี๋ยวจ่ายเป็นเช็คก็ได้กันนะคะ
ได้ค่ะจ่ายเป็นเช็คหรือเซ็กคะ
เป็นเช็ค
เช็ค
เช็คจ่ายจ่าย
เช็คแล้วก็ต่อไปเป็นเซ็ก
อืม
สล็อตทะเลจิกลิกจอกหลอก
อืม
อ้าวแต่ว่าโตมีนมนะเฮ้ย
ฉันเป็นเจ้าของร้านนะยะ
โอ้ยขอโทษค่ะ
ไป
ฉันเป็นลูกค้าค่ะ
สิไปกับเป้า
ไปขอไปขอไปขอ
จ้า
อยากมีแหงแล้วเนี่ย
ก็อยากมีแหงเหมือนกัน
อย่าปากลูกเดี๋ยวเขาก็กลับมา
ไป
นะพานี่ทำตัวบ่เหมาะสมจริงๆลูกสาวแม่นี่เฮ้
ไปเก็บเสื้อผงเสื้อผ้านะคะเตรียมตัวไปเที่ยวบุญบั้งไฟบ้านเฮานะคะ
กิจการ ส่องเขาอยู่ต่อก็ต้องทำใจนะลูกนะ บอกแล้วที่จะเป็นกะลีอย่ามีใจให้แขกแม่บอกกี่ครั้งกี่หนแล้ว
เตยโลดอาจารย์